ครับ สวัสดีครับ ผม Eto Gamer นะครับ ก็สวัสดีเพื่อนชาว Roblox กันทุกท่านด้วยนะครับ คลิปนี้ก็อยู่กันใน map All Star Tower Defense นะครับ คลิปนี้นะผมจะพาไปลงชั้นร้อยกันนะครับ เป็น Tower Mode นะฮะ ก็เซตที่จะเอามาลงนะครับ ในคลิปนี้ก็จะเป็น อันจิโร่นะฮะ ก็ buff เงินนะครับ แล้วก็สามารถเอามาเล่นได้นะครับ แล้วก็หมายเลขสิบเจ็ดนะครับหกดาวนะครับ ก็จะเอามาไว้เป็นตัวต้นเกมนะฮะ แล้วก็คูลเลอร์นั่นเองนะครับ โอเค แล้วก็จะมีตัวนักประดาน้ำนะฮะ อ่า แล้วก็มีตัว Speed Wagon นะครับ ตัวปั๊มเงินสองตัวนะฮะ โอเค พร้อมแล้วลุยกันเลยดีกว่านะครับ นี่นะฮะ ชั้นร้อย let's go โอเค เมื่อเราเข้ามาแล้วนะครับ ก็ ผมก็จะวางตัวนักประดาน้ำก่อนนะฮะ แล้วก็ auto skip เปิดไว้ก่อนนะครับ แล้วก็กด normal นะครับ ก็เดี๋ยวปรับเป็นคูณสองก่อนนะครับผม แล้วก็เดี๋ยวค่อยปรับมาเป็นคูณหนึ่งนะ โอเค อย่างแรกนะครับ ผมจะวางหมายเลขสิบเจ็ดก่อนนะครับ เพราะว่าเป็นตัวต้นเกมนั่นเองนะครับ อ่า โอเค ผมปรับเป็นคูณหนึ่งนะ เดี๋ยวจะวางตัวไม่ทันนะครับ แล้วก็มาวางตรงนี้นะครับ หนึ่งตัว ดูขอบวงนะครับ ให้มันนี่นะ ประมาณอยู่ตรงบ้าน แล้วก็ปิด skip wave นะฮะ เพราะว่าจะฟาร์มตังในเว็บนี้นะครับผม โอเค แล้วก็วางหมายเลขสิบเจ็ดนะครับ อีกหนึ่งตัวนะฮะ ก็วางตรงนี้ เดี๋ยวเดี๋ยวปึ๊บ โอเควางไปเลยนะครับ แล้วก็เตรียมตัววาง Speed Wagon นะครับ ผมก็จะกดคูณสองไปเลยนะครับ เว็บที่สองนี้นะครับ ก็จะฟาร์มเงินยาวๆนะฮะ ก็อัพ Speed Wagon ยาวๆเลย ก็กดเป็นคูณสามเลยนะครับผม ผมจะเอ่อไม่ขึ้นขี่นะครับ ก็คือไม่ขึ้น ก็คือไม่สิงตัวไปไล่ตีนะครับ จะเล่นเป็นแบบ standard นะครับ ให้รู้ว่าเออ มันผ่านได้ชิวนะ ประมาณนี้นะครับ เอาจริงจะเอาโทรุมาแทนก็ได้นะครับ แต่ว่าตัวมันซ้ำกับคลิปก่อนนะ ก็คือเป้าหมายในคลิปนี้ก็คือจะเสกคูลเลอร์นะครับ โอเค จะเล่นแบบมีคูลเลอร์นะครับ เป็นตัวเจ็ดดาวหกดาว แต่ว่าคลิปวิดีโอก่อนนะครับ ก็มีแต่ตัวหกดาวเท่านั้นนะครับ ก็เล่นกันแบบชิวๆนะครับผม โอเค ก็เดี๋ยวรออัพ Speed Wagon นะครับ อีกหนึ่งขั้นนะครับ นี่ โอเค เว็บที่สามนะฮะ ก็อัพ Speed Wagon เลยครับ เว็บที่สามเราก็จะฟาร์มตังอยู่นะ มอนเลือดแสนกว่านะครับ ก็ น่าจะไหวนะฮะ ไหว ไหวแล้วครับ เพราะว่าผม test มารอบหนึ่งแล้วนะ ก็อัพเลยนะครับ ตัวละครทุกตัวนะครับผมเวลร้อยเจ็ดห้าหมดเลยนะ ก็เดี๋ยวผมจะอัพ Speed Wagon นะครับ อีกหนึ่งขั้นนะครับ ส่วนตัวนักประดาน้ำนะ ผมแนะนำให้อัพแค่สามขั้นพอนะ โอเค แต่ว่ายังไม่ถึงเวลานะ ที่ต้อง อัพ ก็เลยยังไม่ได้อัพก่อนนะ มันจะเสียวๆสองทางนี้หน่อยนะ โอเค อัพ Speed Wagon นะครับ ขั้นที่แปดนะฮะ เรื่องการอัปเดตต้องขออภัยด้วยนะครับ อัปเดต Speed Wagon นะ บางทีก็ลงไปเป็น พูดไปว่าขั้นที่เก้านะครับ แต่จริงๆเป็นขั้นที่แปด ต้องขอไปจริงๆนะ โอเค กดคูณสามนะ เพื่อความรวดเร็วนะฮะ ก็เดี๋ยวจะ ก็คือเว็บนี้นะ จะอัพ นักประดาน้ำได้อีก หนึ่งขั้นนะครับ ก็เป็นสองขั้น ปึ๊บ ปึ๊บ โอเค เดี๋ยวจะมีเงินเด้งขึ้นมานะครับ โอเค อัพไปครับ แล้วส่วนเว็บนี้นะครับ ให้ทุกคนปรับเป็นคูณหนึ่งนะครับ แล้วก็วางตัว ไปที่สิบเจ็ดอัพสามตัว แล้วก็อัพไปหนึ่งขั้นนะครับ หนึ่งตัว โอเค วางเพิ่มนะครับ แล้วก็อัพไปนะครับ แล้วก็วางหมายเลขสิบเจ็ดนะครับ ตรงนี้หนึ่งตัว แล้วก็อัพไปหนึ่งขั้นนะ นี่ แล้วก็อัพ Speed Wagon ไปเลยนะครับ แล้วทำการเปิด auto skip ไปเลยครับ แล้วก็อัพ Speed Wagon เหมือนเดิมฮะ วาง คูลเลอร์ไปหนึ่งตัว อ่า อ่า แล้วก็ผมก็จะวางในส่วนของทันจิโร่เพิ่มนะ หนึ่งทาง สองทาง แล้วก็สามทางนะ ตรงนี้ หนึ่งตัว โอเค เดี๋ยวผมจะอัพ speed ก็นับถึงขั้นที่สิบสามนะฮะ ก็คือขั้นที่สิบสาม แต่ว่าตรงนี้มันจะขึ้นว่าสิบสี่ โอเค แล้วก็เดี๋ยวทำการใส่คูลเลอร์นะ โอเค กดคูณสองไปเลยนะครับ โอเค สิบสามแล้วนะ ผมก็จะอัพคูลเลอร์เลยนะครับ ก็คือกดคูลเลอร์ยาวๆเลย อัพคูลเลอร์เลย ก็จะเป็นการใส่คูลเลอร์ wave เจ็ดนะครับผม ส่วนใครนะครับที่เล่นสายคูลเลอร์อยู่นะครับ หรือว่าลง raid ลงอะไรเนี่ย แนะนำแบบให้อัพ Speed Wagon นะครับ ขั้นที่สิบสามนะครับ แค่นี้พอนะครับ แล้วก็เสกคูลเลอร์ก่อนนะครับ ตัวหนึ่ง แล้วที่เหลือก็ตาม step เลย โอเค เท่านี้นะครับ คูลเลอร์ก็ออกมาแล้วนะครับ ก็อยู่แล้วนะครับ โคตรชิลเลย อ่า ก็อัพ Speed Wagon ต่อเลยนะครับ ผมจะเล่นเป็นแบบคูณหนึ่งแล้วกันเนาะ โอเค คูลเลอร์ก็ไล่มงหมดเลยนะฮะ โอเค กดคูณสองไปนะครับผม อ่า เดี๋ยวอัพ อัพประดาน้ำนะครับ หนึ่งขั้นพอนะ โอเค แล้วผมก็จะวางคูลเลอร์อีกหนึ่งตัวนะครับ โอเค เพราะว่าเงินมันจะเหลืออยู่ประมาณ สามหมื่นนะ คูลเลอร์ก็ใช้เงินอัพ สามหมื่นหนึ่ง ประมาณนี้นะ คร่าวๆนะฮะ โอเคส่วนนักประดาน้ำนะครับ แนะนำให้อัพแค่สามขั้นพอนะ โอเค แล้วก็อัพ Speed Wagon ไปครับ เดี๋ยวผมจะอัพ Speed Wagon อีกหนึ่งขั้นนะครับผม เป็นขั้นที่สิบเก้านะครับ ก็พอแล้วครับ เดี๋ยวจะมาลงในส่วนของคูลเลอร์กับทันชิโร่นะครับ ส่วนหมายเลขสิบเจ็ดนะครับ ขายทิ้งได้เลยนะ เราเอามาไว้ต้นเกมเฉยๆนะครับ นี่ก็อัพได้เลยนะครับ ก็ผมจะอัพทันจิโร่ด้วยนะ เป็นขั้นตีแอร์นะครับ ก็คืออัพทางละตัวพอ โอเค ก็ไล่อัพทันจิโร่เลยนะครับ ส่วนที่เหลือนะครับ เราก็ มาวาง cooler นะครับ เป็นอันเสร็จสิ้นนะฮะ แค่นี้โคตรชิล ก็ลองเอาไปปรับใช้กันดูนะครับผม ก็มาเล่นให้ดูนะครับ เพราะว่าเป็นแนวทาง ให้กับใครหลายคนนะครับ ที่ยังไม่ได้ผ่านนะครับ ส่วนคนที่ผ่านแล้วนะครับ ก็ดีใจด้วยนะครับ ก็มาแชร์กันนะครับผมว่าวิธีนี้นะครับ เออเล่นง่ายนะ วิธีนี้ผ่านง่ายนะครับ เพราะว่าบางคนเนี่ยไม่มีตัวนะครับ ไม่มีตัวที่เออมันสามารถเล่นได้นะครับ สองเหลือ cooler นะครับ อีกหนึ่งตัว โอเค เป็นอันเสร็จสิ้นครับ โอเคครับผมก็ ผ่านแบบอีซอซี่ นะครับ อ่าผมลืมอัพทันจิโร่เลย โอเคตรงนี้ ตัว ก็คือสองทางนี้มันมาหนักก็จริงนะครับ แต่ว่า มันจะก็คือทางมันยาวนั่นเองนะ โอเคก็ เสร็จแล้วนะครับ ก็เอาไปปรับใช้กันดูนะครับผม คลิปวิดีโอนี้ ขอจบไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ บ๊ายบายครับ see you again.